เออ ขาไป
ตายก็ว่าตาย
ขาไปละ เอออย่างนั้นแหละ เออแล้วก็นั่ง แน่นั่งอย่างเงี้ยสบาย
ไอ้มันกระตื้อจ้ากับพ่อวะ
เออ ลิบินมาซีก
โอ้ถึงข้างล่างวันพรุ่งนี้ซะวะ
แต่ก็ได้ก็ทำดู ไว้ เออขา
เอาลงลง ตายตาย ลงช้าเนาะ
หิวหิว
เอ็งสั่นทั้งตัวเลย
ไอ้อ้วนลงนี้ ลมมันยังแรง
ลมแรงกับฝนเลย เขาบอกฝนตกเจ็ดสิบ
ใช่หนาวลมแรง ลมมันยังแรง
ลมแรงกับฝนเลย เขาบอกฝนตกเจ็ดสิบ
ใช่หนาวลมแรง